สวัสดีครับ อยู่กับผม เอิร์ธเมจิกนะครับ ในคลิปนี้ครับผมก็มีคลิปมายากลมาให้ผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมการแสดงครับ ชุดนี้ต้องใช้ผู้ช่วยครับ เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูชื่อผู้ก่อนครับเชิญผู้ช่วยครับหนึ่งท่านครับ ขอผู้ช่วยมาร่วมเล่นมายากล
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยเอิร์ธเมจิกครับ
ครับ
ชื่ออุ้ยเมจิก
ครับ
วันนี้จะมาช่วยเอิร์ธเมจิกเล่นมายากลครับ
ครับมายากล ครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมการแสดงครับ มาดูชื่อครับ อันนี้เป็นมายากล ฟองน้ำ
วันนี้เล่นกลแหละ
กลฟองน้ำครับ ฟองน้ำหัวใจเนาะมีฟองน้ำหนึ่งก้อนเนาะ
มันเล่นยังไงล่ะ
ครับเดี๋ยวก็ไปรับชมการแดงเลยนะครับ นี่ครับผมมีฟองน้ำหัวใจ ครับเอาไว้จีบสาวครับ มีอยู่หนึ่งดวงนะครับ
โอ้หัวใจสีแดงเลย
สีแดง
โต๊ะก็แดง
นะโต๊ะก็แดง
หัวใจก็แดง
นะครับ ฟองน้ำหนึ่งก้อนครับเดี๋ยวผมจะแยกร่างมา ปุ๊บ ปั๊บ
เฮ้ยเอ้า
เอ้า
เป็นสองอันเลย
เป็นสองก้อนครับ
เป็นหัวใจสองดวงเลย
สองดวงแยกร่างมาคนละหนึ่งดวงครับ มีฟองน้ำสองก้อนนี้ครับ ให้ผู้ชมเลือกครับชอบก้อนไหนครับ
เอาคนนี้
อ๋อชอบก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ไม่ก้อนนี้เก็บไว้นะครับ ก้อนนี้ไม่เอา ใส่มือนี้นะครับ ปุ๊บใส่เข้าไปแล้วครับ มือนี้นี่นะครับ ให้ผู้ช่วย จำไว้แล้ว ครับ มีหัวใจคนละหนึ่งดวงครับ ครับ เดี๋ยวบริจาคให้ผู้ช่วยครับป๊อป
จะไปจ่ายไงล่ะ
บริจาคไปแล้วหายไปแล้ว
อยู่ในนี้เลย
เปิดดูเปิดดู
เฮ้ย
อ้าว
เอ้ามีสองอันล่ะ
อ้าว
เออแปลก
ไม่อยู่ผู้ช่วยสองอัน
แปลกจริงๆ
ครับ แล้วมีก้อนกลม
เอ๊ะมันเข้ามาได้ไงวะ
ครับ มีก้อนกลมนะครับ
เราทำไง
ก้อนกลมนี่ครับ อันนี้เป็นหัวใจของเอิร์ธนะครับ อันนี้หัวใจของผู้ช่วยนะครับ หัวใจ ครับเอา
เอาไปรวมกันเลย
สอง เอาไปรวมกันครับ เดี๋ยวรวมบีบรวมกันกับก้อนฟองน้ำก้อนกลมครับนะครับ
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปุ๊บ วับว้าวกลายเป็นหัวใจดวงเดียวกันครับ
เฮ้ย โอ
มหัศจร้รย์ครับ
มันหัวใจใหญ่เลย
ครับ
โอ้โห จากดวงเล็กๆกลายเป็นดวงใหญ่
ครับ
โอ้โหสุดยอด
เรารักกันครับ กลายเป็นหัวใจดวงเดียวครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับกับมายากลชุดนี้ ถ้าใครชอบมายากลฟองน้ำหัวใจ ครับ กลายเป็นหัวใจยักษ์ ถ้าชอบคนนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผู้ช่วยขอหนึ่งไลค์ครับ
สุดยอดขอไลค์หนึ่งนะครับ
ขอหนึ่งไลค์ครับเพื่อ
ขอให้ผมไลค์หนึ่งนะครับ
ครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับ แล้วก็สำหรับคนใหม่ครับเข้ามาอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร ครับ แล้วเราสองคนก็ขอตัวลาก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ